ไปดูข่าวคุณแม่กันบ้างนะคะ หลายคนเนี่ยบ่นคิดถึงคุณแม่นะคะ แต่ว่าคดีเนี่ยก็ยังไม่ได้เงียบหายหรือว่าจบลงไปนะคะสำหรับคุณแม่ของคุณแตงโมนิดานะคะ เธอไปร้องกองปราบนะคะ ให้ตรวจสอบมือมืดที่แอบไปใช้บัตรเดบิตในการทำธุรกรรมทางการเงินถึง 3 ครั้งหลังจากที่คุณแตงโมนั้นตกเรือแล้วก็เสียชีวิต ก็มีการตั้งปมสงสัยว่าอาจจะเป็นมูลเหตุแห่งการตายหรือไม่อย่างไรค่ะ เรื่องนี้ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบังคับขออภัยนะคะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นางพนิดาศิริยุทธโยธิน ซึ่งเป็นแม่ของคุณแตงโมนิดาพัชระวีรพงศ์นะคะ นักแสดงชื่อดังที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์โลมากุลที่ปรึกษากฎหมายส่วนตัว เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจเอกนนทพันธ์กาวชู รองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการ2บกป.เพื่อขอให้ช่วยตรวจสอบนะคะหลังจากพบข้อมูลว่ามีบุคคลเนี่ยนำบัตรเดบิตของคุณแตงโมนะคะไปใช้ทำธุรกรรมทางการเงิน หลังจากที่คุณแตงโมตกเรือแล้วก็เสียชีวิต นายชัยวัฒน์บอกว่าการเข้ามาพบพนักงานสอบสวน เนื่องจากว่านางพนิดานะคะคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยได้ตรวจสอบพบความผิดปกติ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวทางการเงินของคุณแตงโม หลังจากเธอพบว่าเมื่อเวลา 23:55 น.นะคะของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ปีที่แล้วเนี่ย ปรากฏว่าบัตรเดบิตของคุณแตงโมเนี่ยนะคะได้ถูกทำธุรกรรมทางการเงินทั้งที่ตัวของคุณแตงโมเนี่ยตกเรือเสียชีวิตไปแล้วด้วยซ้ำตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาโดยประมาณ ก่อนจะมีการใช้บัตรอีกครั้งเป็นครั้งที่ 2 ในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยังอยู่ระหว่างการค้นหาร่างของแตงโม และครั้งที่ 3 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกเวลาสักประมาณตี 2ของคืนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่มีการพบศพของคุณแตงโมด้วย ตรงนี้จึงเป็นเหตุให้นางพนิดาเนี่ยเกิดความเคลือบแคลงนะคะแล้วสงสัยบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นมูลเหตุหรือว่าแรงจูงใจเรื่องของการประสงค์ต่อทรัพย์จนทำให้คุณแตงโมเนี่ยต้องเสียชีวิตหรือไม่ อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่เนี่ยนะคะมีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตั้งข้อสงสัย ก็เลยอยากให้ทางตำรวจกองปราบเนี่ยช่วยสืบหาข้อเท็จจริงว่าบุคคลใดนะคะเป็นผู้นำบัตรเดบิตดังกล่าวไปใช้ในห้วงเวลาที่คุณแม่เล่าให้ฟัง ด้านนางพนิดานะคะบอกว่าความผิดปกติเรื่องบัตรเดบิตของแตงโมเนี่ยประกอบกับเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรมธรรม์1 ล้านบาทนะคะความผิดปกติอีกหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับมูลเหตุที่นำมาซึ่งการเสียชีวิต ทางนี้ตนเนี่ยไม่อยากจะพูดหรอกนะว่ามันเป็นการฆาตกรรม เพียงว่านะคะอยากจะให้พิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดให้มันกระจ่างชัดกว่านี้ ส่วนเรื่องบัตรเดบิตของแตงโมตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าผู้ใดเป็นคนนำไปใช้ ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพิสูจน์ทราบเสียก่อน คุณแม่บอกด้วยนะคะว่าหลังเกิดเหตุได้รับเพียงกระเป๋าของน้องแตงโม ซึ่งภายในกระเป๋าเนี่ยมีเงินอยู่เพียง 20 บาท ส่วนบัตรประชาชน บัตรเดบิต บัตรเครดิต แล้วก็สิ่งของอื่นๆในกระเป๋าเนี่ยสูญหายไป ไม่ทราบว่าใครเป็นคนเอาไปนะคะ ส่วนเรื่องกรมธรรม์1 ล้านบาทที่แตงโมระบุชื่อเป็นลูกสาวของกระติกเป็นผู้รับผลประโยชน์นั้น คุณแม่ยืนยันนะคะ บอกว่าไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าติดใจ เพราะว่าเป็นความตั้งใจของคุณแตงโม ซึ่งกรมธรรม์ฉบับนั้นตนได้มอบให้กับทางตำรวจภูธรภาค 1ไปแล้ว นายชัยวัฒน์บอกนะคะว่าจากหลักฐานความผิดปกติต่างๆที่พบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั้นก็เชื่อว่าไม่นานค่ะความจริงเนี่ยคงจะปรากฏ ซึ่งความเห็นส่วนตัวของตนนั้นก็เชื่อว่าหลักฐานและก็ความผิดปกติต่างๆที่พบนั้นถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่อาจจะมีการดำเนินคดีในความผิดข้อหาใหม่ๆในอนาคตนะคะ นอกจากนี้ยังอยากจะชี้แจงถึงกรณีที่มีบุคคลแอบอ้างนะคะคืออ้างตัวบอกว่าเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของนางพนิดาเพื่อที่จะไปหลอกลวงทรัพย์ของผู้อื่นจนกระทั่งสูญเงินหลายสิบล้านบาทนั้นก็ขอยืนยันตรงนี้เลยว่า ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับนางพนิดาแต่อย่างใด ซึ่งตอนนี้ทราบว่าบุคคลดังกล่าวได้ถูกสน.ลุมพินีรวบรวมหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับในความผิดฐานฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ยังทราบมาอีกนะคะว่ากำลังจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อีกหนึ่งหมายจับด้วย ทั้งนี้นางพนิดานะคะพูดถึงเรื่องดังกล่าวด้วยโดยยืนยันบอกว่าตนเนี่ยไม่เคยแต่งตั้งบุคคลดังกล่าวเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแต่อย่างใดแต่ยอมรับนะว่าเคยไปออกรายการทีวีด้วยกันทั้งนี้หากใครพบเจอหรือว่ามีเบาะแสตนมีรางวัลนำจับนะคะจะมอบให้จำนวน 300,000 บาทเลยค่ะคุณแม่ว่าอย่างนั้นเพราะว่าการกระทำของบุคคลดังกล่าวนั้นสร้างความเสื่อมเสียให้กับตนเองเป็นอย่างมากค่ะ